อ่ะไผ่หลิวจ๋าวันนี้มาร่วมส่งกำลังใจให้พี่อุ้มไปคว้ามงมิสแกรนด์อินเตอร์ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะใช่ International ก็เอาจริงๆ คือเชื่อมั่นในฝีมือพี่อุ้มอยู่แล้ว เชื่อมั่นในศักยภาพที่พี่อุ้มมีอยู่แล้ว เพราะว่าของรอบกองใหญ่พี่อุ้มก็แบบทำออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้ว แล้วก็เราของรอบ International ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่อุ้มเยอะๆนะคะ แล้วก็
เอาแล้ว
แต่ว่าวันนี้พี่อุ้มสวยมาก วันนี้พี่อุ้มสวยมาก แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดเข้ามาปะถ้าเกิดแบบว่าไปรอบ International เนาะลุคของพี่อุ้มแต่ละลุคคืออยากให้ทุกคนรอจับตาดูได้เลยแซ่บแน่นอน
วันนี้ก็บอกเลยว่าแบบ ที่สุดแล้วอะวันนี้คือมันเป็นลุคที่ใช่มาก แล้วก็คิดว่ามันจะมีลุคที่ใช่ใช่ใช่ยิ่งกว่า คือแบบวันนี้อบอุ่นมากไทยแลนด์คือแบ่บว่าที่สุดเนาะ
ใช มากันเยอะมาก
วันนี้วิ่งสวยมาก
อ่ะถามถึงแต่ละคนหน่อยว่าของสแตมมิสแกรนด์ลพบุรีเขาจะเริ่มจัดงานอะไรยังไงกันเมื่อไหร่คะลูก
ของสแตมเริ่ม ตัดสินวันที่ 17 ธันวาค่ะ ในช่วงธันวานะคะ ก็ฝากทุกคนด้วย ตอนนี้เหลืออีก 3 อำเภอ ใครที่อยากจะไปลงมิสแกรนด์ลพบุรีก็ไปสมัครกันได้นะคะ ติดตามได้ทางเพจมิสแกรนด์ลพบุรีค่ะ
อ่ะแล้วไผ่หลิวล่ะคะ
ของไผ่หลิวก็คือเป็นรอบ final นครพนมนะคะ วันที่ 14 ตุลาคมค่ะ แล้วก็เริ่มเก็บตัวตั้งแต่วันที่ 8 ก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ ว่าทายาทนครพนมคนต่อไปจะเป็นใครจะปังขนาดไหนนะคะ ฝากทุกคนรอเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนต่อไปด้วย
นี่ลุ้นลุ้นยิ่งกว่าเพราะว่าเห็นพี่ไผ่ชอบพูดในไลฟ์ว่าแบบทุกวันเนี้ยนึกถึงเกี่ยวกับคำ
เออ
อำลาตำแหน่งอ่ะใช่ทำใจไม่ได
อำลาตำแหน่งตลอดเลย
กำลังจะถาม้เลยว่ารู้สึกใจหวิวไหมเดี๋ยวจะต้องอำลาตำแหน่งเพราะเรานี่เราใกล้กว่าของสแตมนะเพราะสแตมก็
ทำใจไม่ได้ ใช
ใช
ป่ลายป่ี
เอาจริงๆก็คือค่อนข้างที่จะใจหายนิดนึงเพราะรู้สึกว่าเวลา1 ปีมันผ่านมาไวมากค่ะแม่ แต่ว่าก็รู้สึกว่า
อืม
อยากให้ทุกคนมาหากันเยอะๆ
วันสำคัญเนาะ
วันสำคัญในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสแบบได้กลับมาอีกรอบไหมหรือว่าอะไรยังไงใช่ค่ะ
แล้วเราได้แบบว่ามีส่วนร่วมในการที่แบบว่าออกแบบหรือว่าพูดคุยในเรื่องของแบบการออกแบบบนเวทีไหมกับทาง PD ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จะมีส่วนร่วมในเรื่องของ
จะออกมารูปแบบไหน
opening show ค่ะ จะมีการเต้นให้ทุกคนได้ดูด้วย เพราะหลายคนแบบว่าเออสายแดนซ์ไงเรา
spoil ละ spoil ละ
เป็นสายแดนซ์ไงก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยใช่ค่ะ
เออแล้วตอนนี้เราจะมีอะไรไปโชว์ไหมนอกเหนือจากการเปิด opening show แบบมีอะไรพิเศษไปฝากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ฝากแฟนๆ เพราะว่าปกติแล้วเวลาวันอำลาตำแหน่งจะชอบมีแฟนคลับที่เป็นคนเซอร์ไพรส์ให้กับตัวนางงามใช่ไหมแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากขอบคุณกลับไปให้เขา
อ่า
ก็เลยอาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เขาสำหรับคนที่มาหาวันนั้นค่ะใช่
อ่าแล้วสแน็คไปด้วยไหม
ไป
เออ
<laughs> ต้องไปอยู่แล้ว
วันนี้ไม่ได้มาส่งเลยค่ะ
เออ ไหนๆก็เจอกันแล้วนี่แล้วอัปเดตหน่อยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
การแสดงใช่ไหมคะ ก็จะพูดยังไงดีอะ ก็ราบรื่นดี
ต้องพูดให้ตรงนะเพราะเดี๋ยวจะให้สแตมเป็นพยาน
ทุกวันนี้ก็แบบว่า
ทุกวันนี้ก็สนิทกันมากขึ้นก็คุยกันมากขึ้นค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเป็น safe zone ให้กันไปแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ก็น้องน่ารักน้องเสมอต้นเสมอปลาย
แล้วที่ผ่านมาน้องเจอดราม่าเกี่ยวกับเรื่องแฟนคลับเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านอะไรเป็นไงบ้างให้กำลังใจ
ก็อันตอนเรื่องของตอนที่เจอแฟนคลับเรื่องที่บ้านเรื่องของเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือคุยกันกับน้องอยู่แล้วแล้วก็ปรึกษากันกับน้องแล้วก็มีการคุยแบบหลังบ้านกันเยอะมากเรื่องนี้แล้วก็หลายๆอย่างก็คือให้กำลังใจกันทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะใช่แล้วก็ อย่างที่น้องเจอดราม่าน้องก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วน้องผ่านมันมาได้แบบน้องพอรู้ว่าเราถูกติอะไรบ้างน้องก็ปรับแล้วก็พัฒนาตัวเองทันที
อ่ะไหนๆไผ่หลิวก็อยู่ตรงนี้แล้วเพราะมันมีดราม่าว่าที่วันที่ไปส่งน้องเกดทำไมมีสแตมไปแค่คนเดียว
โอ้ยวันนั้นเอาจริงๆหนูติดงานช่วงนั้นงานเยอะมากหนูกับสแน็คงานเยอะมากยิ่งเดือนเมื่อกี้ก็คืองานแน่นทั้งเดือนเลยจนหนูแบบป่วย admit โรงพยาบาลเลยอ่ะใช่ค่ะแต่ว่าคือตัวต่อให้ตัวหนูไม่ได้มาส่งน้องแต่ว่ากำลังใจที่หนูมีให้น้องก็คือส่งให้น้องตลอดอยู่แล้วทั้งแบบ cheer up หลังบ้านแล้วก็ทั้งโพสเฟซทั้งแบบว่าให้กำลังใจน้อง
หลังบ้านคือจะให้กำลังใจกันตลอดคือเห็นหนูก็เห็นดราม่าเนาะว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงมีแค่สแตมอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราอ่ะก็อยู่ใกล้ด้วยแล้วบางคนก็แบบก็ใช่น้องว่างงานอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้มองถึงตรงนี้คือทุกคนรักกันอ่ะครอบครัวแกเราแบบให้กำลังใจกันถึงแม้จะไม่ได้มาส่งแบบถึงที่อะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจหลังบ้านกันตลอดอยากให้ทุกคนแบบเข้าใจด้วยว่าแบบ ฉันก็มาส่งของฉันนะ
โอเคนะโอเคขอบคุณ